เอาล่ะ เราจะมาอธิบายง่ายๆ สั้นๆ ไม่ยาวไป ก็คือเรื่องมันมีว่า ไอตอนที่แบบนั่งทำคลิปเว้ย คลิปไฟล์แม่งเสีย ใช่ ถามว่าทำ ทำ ทำไง ลบแล้วทำใหม่ ทำ ทำใหม่ว่าก็ไฟล์มันเสียเนาะ เราก็ต้องนั่งทำใหม่ นั่งอัดใหม่ พอทำปุ๊บ ไปเช็คอีกรอบ ลืมอัด คือจังหวะนั้นก็แบบไม่รู้จะทำไงแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่ก็แล้วกัน ขอนอนพักก่อน พอนอนพักปุ๊บ ก็ไปเข้าสายกับไอ้รุ่น อ่า ครอบครัวของตัวตัวเองอะนะ ในแชทอะ แล้วคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบนอนแล้วแบบหลับยาว สองสามวันติด ก็ขออภัยที่แบบไม่ได้เอาคลิปมาลงให้ทุกคนดูต่อนะครับ ไอ้โปเกมอนเบนล็อกอะ เดี๋ยวจะวันไหนว่างก็จะมาทำให้ คือสภาพงานก็จะมีเรียงแถวยาวชิบหายเลยนะ ก็อืมนั่นแหละ และคือมันเป็นแบบช่วงปิดเทอมแล้วด้วย ช่วงแบบใกล้ปิดเทอมอาทิตย์นี้ อาจารย์ก็จะเรียนแค่แบบอาทิตย์เดียวไปนั่งแบบทำงาน แล้วก็ต้องไปนั่งแบบนู่นนี่นั่นเคลียร์ ช่วงปิดเทอมจะเป็นช่วงที่แบบลำบากมาก ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหม ก็มันมันก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่แบบเราก็ต้องทำไปต่อนะ ก็เออมันก็มีงาน งานวิทย์คณิต สอบ สอบซ่อม เออ เจริญอ่ะ ไอชิบหาย ซึ่งก็ อืม ก็อาจจะแบบทำคลิปช้าหน่อย น่าจะ น่าจะลงแน่นอน ก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะ โอเค แค่นี้แหละ คลิปนี้ก็บ่นมาบ่นให้ฟังเฉยๆ